ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ ความรักของคุณและเขาจะสามารถไปต่อได้หรือไม่ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ครูบาอาจารย์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ คิดถึงหน้าคนที่คุณอยากทราบคำตอบไว้ด้วยค่ะ ความรักของคุณและเขาจะสามารถไปต่อได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าการที่คุณและเขาได้มาพบเจอกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจัดสรรให้มาพบเจอกันนะคะ มันไม่ได้เป็นเรื่องของความบังเอิญค่ะ แต่นี่คือโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ ท่านจะให้คุณนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆในชีวิต เริ่มต้นความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ณ ตอนนี้คุณอาจจะยังมีความวิตกกังวลกังวลใจกับสถานการณ์ความรักที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณอาจจะขาดการติดต่อกับเขา ติดต่อสื่อสารกันน้อยลงนะคะ ไพ่พยายามอยากจะให้คุณนะคะ ปล่อยวางกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ อย่ากังวลใจเกินไปนะคะ เพราะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันจะสามารถเดินหน้าต่อได้ มันจะทำให้คุณและเขามีความมั่นคงร่วมกันค่ะต่างคนต่างก็รักกันนะคะ ต่างคนต่างก็มองเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นคือความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ มันจะดีได้อย่างแน่นอนนะคะ